รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานสอนครั้งที่หนึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนางสาวฐิภารัตน์ เสนนอกตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านบอนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่องค์ประกอบที่หนึ่งการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตอนที่หนึ่งระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งด้านที่หนึ่งด้านการจัดการเรียนรู้ข้าพเจ้าจัดทำหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตรเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่งมีปัญญามีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพตามมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดสมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาโดยจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการรูปแบบที่หลากหลายและเหมาะสมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติมีการวัดและประเมินผลให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลายเหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนด้านที่สองด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนข้าพเจ้าพร้อมทั้งคณะครูผู้บริหารในสถานศึกษาร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาโดยมีการพัฒนารูปแบบหรือแนวทางการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพสูงและเป็นแบบอย่างที่ดีรวมทั้งประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายหรือสถานประกอบการข้าพเจ้าเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนและเป็นแบบอย่างที่ดีด้านที่สามด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพข้าพเจ้ามีกระบวนการพัฒนาสมรรถนะของครูโดยมีแผนพัฒนาตนเองและดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องสอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงานความต้องการความจำเป็นองค์ความรู้ใหม่หรือตามนโยบายแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษาหรือส่วนราชการต้นสังกัดมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษาหรือระดับเครือข่ายหรือระดับในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรองค์ประกอบที่สองการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาภาระงานสอนข้าพเจ้า สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกรายวิชา ยกเว้นวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา วิชาคอมพิวเตอร์ วิชาศิลปะ และวิชาวิทยาศาสตร์ และข้าพเจ้าสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในรายวิชาภาษาอังกฤษ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หัวหน้ากลุ่มฝ่ายวิชาการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง องค์ประกอบที่สาม การประเมิน การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้า พึงปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาด้วยความถูกต้องตามกฎหมาย และตามทำนองคองธรรม มีจิตสำนึกที่ถูกต้องในการปฏิบัติหน้าที่ โดยมีความสุจริตใจเป็นที่ตั้ง และมีความพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อผลของการปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ข้าพเจ้า มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์อันส่วนรวมอันได้แก่ประโยชน์ของประเทศชาติ ประชาชนเป็นที่ตั้ง มีความเสียสละและมีจิตสาธารณะในการปฏิบัติหน้าที่เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ประชาชน ข้าพเจ้าพึงปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงเป้าหมายประโยชน์และความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรของหน่วยงาน โดยการมุ่งถึงความเป็นเลิศของงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ และไม่เลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ข้าพเจ้าพึงวางตัวเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ ในการดำรงตน และการดำเนินชีวิต โดยการรักษาเกียรติศักดิ์ของความเป็นข้าราชการ ข้าพเจ้าเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ปฏิบัติตนเกี่ยวกับการเอาใจใส่ ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียม โดยการแนะนำและให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนเกี่ยวกับการประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และได้ปฏิบัติตนเกี่ยวกับการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่รับชมค่ะ